กราบสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวสีคือเก่า อ่ามื้อนี้ก็ อยู่ไร่อยู่นาเนาะอ่านี่นี่ พ่อแม่กำลังสิ เอา สลีใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งเลย สลี นี่จ้า สลีฮ้อนๆสดๆ
สิบอกคนเขาจะท่วงว่าคือหมออีเจ้า
ฮ้อนๆสดๆ
เอาไปใส่ก็ได้
มันแฉะไปแล้ว ว่าขันหนูยังกินอยู่แล้ว
สลีหวานนะ
ตัดอีกรอบสองพี่น้อง
ตัดหอบสอง หอบหนึ่งขายบ่ได้เงิน <laughs>
แต่ว่าเติมเงิน
ได้แต่มาเติมเงินหอบหนึ่ง
ได้แต่บัตรเติมเงินบ่ได้รอบสอง
สดสดร้อนๆ
โทรหาพันพี่น้องสวัสดีหวานพี่น้อง ได้กินได้ติดใจบ่
ถุงห้าพัน ถุงยี่สิบบาทกินได้ ติดใจอยากซื้ออีกนี่
กินได้ต้องถามหา
พันสี่พันห้าพัน
พันสี่พันหาพัน ไปใช้หาในครับนี่
เอาอยู่ อยู่อยู่ไทยนี่ ยี่สิบบาทแต่ว่า เอาอันนี้แล้วพักสิบบาทยี่พักยี่สิบบาท
โอ้ยว่า บาท เนี่ยได้เดี๋ยว เก็บอยู่แล้ว
ปวดอยู่แล้วเนาะ อันพักแบบนั้น
ไอ้ ยังเป็น ตามที่น้อยวัน นี่
สี่แล้วนั่น
นะ น้อยน้อย น้อยไทยกินผู้เดียวจำกินเบิดนี่บ่เอาเงินบ่ หายผู้เดียว โอ้น้อยเอากินผู้เดียวเลยจำกินเบิดนี่บ่เอาเงินจำเบิดนี่จ่ายมา หกสิบพันกว่าอยู่ได้มัน
เบิดเลยฮะวะทำไมเนาะ สีสีพักนี่เลย
บ่แล้วบด
วันนี้
แล้วที่พักกินผู้เดียวเลย
บดได้
เบิด
เบิด
โอ้ยเจ้าอย่าไปท่าเขา
แล้ว
โอ้ไปไปย้อมยังต่อเนาะ
เบิดเลย
ยอมเจ้าเนาะทอง
เออ
อย่าเนาะ
เบิดเบิดอันนี้
เฮ้ย เจ้าเสียแท้ เสียคดีให้เขาแท้
<laughs> รูปมันนะ รูปแท้มันนะมาเนี่ยคนเนี่ยมาเนี่ย มันละพอกินเนาะ
อืมมันว่า
ยันยันมามารถเปล่าได้มันยังบ่ได้
อืม
<coughs> ว่าว่าจะสิได้หลายบ่ได้นะ ผมคิดเลยจะใช้ถุงสิพันแล้วอ่ะไปกินเวิร์ดแล้ว ไปจะเวิร์ด
เสียชื่อผลเขาอิ่มเขา
เอาหมด
ว่าแต่เจ้า
ไปหมดแล้วห้าเท่า
แซ่บๆ
ตายใหญ่กว่าเท่า
เบิดเลยพอ
เอออย่าไปท่าเขาเด้อเสียนจะดีเด้อ เขาจังคนเขากินเขาแต่ถุง
ถ้าจะเปิดเปิดอ่ะ
ใหญ่ๆครับ
ฮะ
มันใหญ่ๆแบบเนี้ย พักก่อนเลย
นี่มันเจ้ากลับเลย
อืม
เอามาเก็บเสียเด้อ
ก่อน เนาะ พันกับแมงครับ เออเนาะน้อยนึงอะไรคือ นั่น
ทำเสียแมง
อืม
เฮ้ยคือบ่แมงค่ะ
น้อยเนาะเห็นมันบลูอยู่เลย แต่ว่าคนแก่ได้นั่นบอกเขา เป็นเอาใช่ไหม
เรียนหวานจ้ะพี่น้อง ส่งห้าพันกีบ หวานเนาะ คือหวานมันเป็นที่ไหนวะ
เกิดแบบนั้นคูน้ำตาลใช้น้ำ
คือไง ว่าปานใดไหม หาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม
ไปเศร้าครับ
แต่เช้าพูด
มอง มองครับ
ได้ค่ะได้
มันก็แสนหนึ่ง แม่นบ่ ลมหนาวเก่ามาเนี่ย อันก็ไปกินข้าวเบิดแล้วนี่อะไรกินข้าวอิ่มมั้ย ไม่ตู้แล้วใส่ไหนล่ะ มาใช้แล้วปะมาแต่คุณแม่ปะเติมน้ำมันปะ ไปไปตลาดบ้านปะ ไปไปปะ ตามมาซื้อยาแล้ว ยายากินยังไง นั่นนะ <coughs> หาซื้อยาแล้วปะ
มาซึก
ตู้ แซ่บปะ
แซ่บ หวาน ถ้าบ่หวานได้เอ็นดีเอ็นดีขึ้นเงินเด้อพี่น้องมากินดี
ยินดีขึ้นเงินน่ะ <laughs>
ว่าเป็นยังไงว่า แซ่บแซ่บได้กินในติดใจเด้อพี่น้อง
นี่นี่นี่ยังกล้องนี่ เสียเปิดนี่
เปิดเนาะ
เปิดกล้องอีกแล้ว
เปิดเนาะ
โอ้มีแนวแล้วอยู่ในนี่
รางวัล
มีแนวแล้วเนี่ย เปิดเรื่องก่อน
ก็
วันนี้ยังนี่
สองสามถุงนี่นะ
ไม่ยังเอ้ย
ยิ้มยัง
ก็ถือคนที่ให้เนาะ
ไปถึงให้เออไปถึง เพื่อนวันนี้ยังอ่ะช่วย เพื่อนวันเลย
เนี่ย
ว่าเบิดสองคนนะมีมีเบิดสองคนนี่
ลองย่อมันก่อน
มียังเนี่ย
นี่
ทองคำ
ยา
ฮะ ยาย ฮะ ใครเบ้าง
เขาหยาบแค่ขาดแบบ หยาบแค่คือบ่ออก
นี่
อืม แกะกล่องก็เป็นพี่น้องบ้านนอกอยู่แต่นา
แกกล้องก็เป็น
แกะกล่องก็บ่เป็นบ่เคยแกะกล่องแกะ อ่ะ เฮ้ แต่คืออยากแท้มายังอยาก ว่าไปชังประเทศเม็ดชง ลูกชายพี่น้องเอา
โอ้ส่ง ส่งกับเสื้อ
แต่คิดว่ากล้องไปชัง ถุงเกะเม็ดชงพี่น้อง เอ้ย
โอ้เสื้ออีพอเนี่ย
เออเพิ่นชื่อมันนางวันให้พ่อเพิ่นนะพี่น้องค่ะพ่อไปขายมาแค่ดี ค่ะ
เสื้ออีพ่อเนี่ย
พ่อไปขายมาแค่ดีพ่อได้เอาให้ชื่อบัตรเติมเงินเดี๋ยวชื่อส่งมาให้บัด อ้ายังส่งลูกชายชื่อ
นี่เราไปขายสลีนะ
ชื่อส่งมาฝากเราสิ
มึงรู้เสื้อนะพอดีว่า คืนสีนี่คือเหมาะกับเจ้าอะเลยเอาสีนี้
เสือไฟนี่
ฮะ อ๋อซื้อเอาเนาะไฟสิให้ สี
อันนี้ อันนี้นะเชื่อแม่โอ้ยฉันคมชมกับพ้นพี่น้อง
สี เสื้อแม่นะ
อันนี้ชื่อชื่อมาฝากแม่นี่โอ้ยฉันคือคนเนาะ อย่าหัวดิเสือกัน
<laughs> เอาก็คือคือคือเจ้าแท้ว่ะเดี๋ยวเลยเอาเดี๋ยวเลยเอาตัวนี้ไป
เป็นชื่อของขวัญมาฝากแม่นะพี่น้องงามบ่พี่น้องเชื่อลูกชาย ชื่อให้ นี่ เชื่อ
ส่งเสื้อวัด วัดไป เซนปลายเหมือนนี่ <laughs> นั่นแล้วกำลังขายสลีนี่ก็ รถ รถหาเงินได้เนี่ย
รถมาหาเงิน
รถพาหาเงินคันนี่ ใครเห็น ขี่ขี่ไปบ้านใดก็ซื้อซอยได้เด้อคันนี่ คันสีดำนี่
พอ ขี่เองที่
พ่อของ ข่อยเนาะพ่อของบอสีแหละ คันสีแดงๆนี่เนาะ
สนับสนุนดาวแน่ที่
อย่าลืม อย่าลืมซื้อเด้อใครเห็นไง คันสีแดงนี่
ดาวเบาแพ้วบอกพ่อแม่พี่น้อง
ถุงห้าพัน สามถุงสิบห้าก็ขาย
ไปได้บอก
ขายได้สามถุงสิบห้าถุงห้าพัน อุ้ย